ครับก็จะมา รีวิว unbox ตัวที่ จับมือถือในรถยนต์นะครับ แบบที่เสียบเข้า ตรงสล็อต ซี ดี นะครับก็ ในกล่องเปิดออกมานะครับก็จะมีตัว ตัวจับนะครับอันนี้ก็เป็น standard ทั่วไปนะครับ มีปุ่ม Quick Release นะครับก็กดเปิดนะครับแล้วก็ ก็ใหญ่ พอถึงขนาดจับเอ่อ Galaxy Note สอง ได้นะครับ ปรับเข้าไปได้นะครับ ข้างล่างนี่ก็เปิดเป็นที่รองได้นะครับ เราก็จะมาประกอบกันเลย ครับ ก็เริ่มจากเสียบตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับเป็นตัวล็อก ใส่เข้าไปแล้วก็ ดันให้แน่นนะครับจนดังดังก๊อกเลยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับแน่นละถึงจะอยู่ ออกแรงเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ ใส่ขันน็อตเข้าไป นะครับเป็นตัว ปรับระดับให้สามารถยึดตามช่อง ซี ดี นะครับปรับความกว้างได้เพราะว่า ซี ดี ของช่อง ซี ดี ของรถแต่ละรุ่นเนี่ยครับก็ ก็จะกว้างแคบต่างกันนะครับเวลาหมุนตรงนี้นะครับคลีบตรงนี้ก็จะง้างขึ้นเพื่อไป ล็อกช่อง ซี ดี ข้างในนะครับ ก็ ไม่ลึกมากครับหลายคนก็กังวลว่าไปมันจะ ยังใช้ ซี ดี เดิมได้อยู่หรือเปล่ายังใช้ได้นะครับเพราะว่านี่ใส่เข้าไปนิดเดียวเองแผ่น ซี ดี มันก็เข้าไปอยู่ในเครื่องตามปกติละ อันนี้ก็ ใส่เข้าไปด้านหลังนะครับแล้วก็ ล็อกข้างๆนี้ ขันจนไม่ต้องถึงกับแน่นมากครับฮะ ก็ให้แบบฝืดๆนิดนึง ทำให้เราจะยังสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็ ปรับได้ สามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ปรับซ้ายปรับขวาขึ้นลงได้ครับก็ค่อนข้างสะดวกมากเลยครับ
ในชีวิตให้ฟังนะคะ เราจะอัดเทปไว้ และเดี๋ยวกรรมการจะมาคัดเลือก หาผู้ที่จะได้
นะครับ
บินลัดฟ้า
คราวนี้เราก็จะ
ไปกับโครงการนี้นะคะ
มาลอง
วันที่ สามสิบเอ็ดมกราคม
ติดตั้งกันใน รถ กันเลยนะครับตัวนี้ก็หาช่องเสียบ ซี ดี นะครับ ช่อง ซี ดี ของ Suzuki Swift Eco นี่ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างก็อาจจะต้อง หมุนกันเยอะนิดนึงนะครับนะ เวลาใส่เนี่ยก็สามารถใส่ได้สองทางนะครับบนหรือล่างก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ก็เราจะลองใส่แผ่น ซี ดี เข้าไปก่อนนะครับดูว่ายังเล่นได้หรือเปล่า ครับใส่ ซี ดี เข้าไป ครับจับให้ชิดไว้แล้วก็หมุน หมุนให้แน่นได้เลยครับ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
เนี่ยครับ อยู่ละ ก็กดเปิด
หากในวันที่ฉันล้มอยู่
ใส่ iPhone
ไม่มีหนึ่งใจของเธอ
นะครับ อยู่สวยงาม
ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่
Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile.
จะให้คนข้างๆดู
Why is everybody so serious?
ครับ
Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time.
ให้คน ขับดู นะครับ
Everybody looks to their left.
ครับ ใช้เป็น Navigator ก็ได้ครับ
ใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่
ครับก็คือข้อดีของอุปกรณ์ตัวนี้ก็คืออยู่ใกล้มือครับ กดง่ายนะครับ แล้วก็ไม่บังทัศนวิสัยนะครับ ซึ่งซึ่งใน ที่จับมือถือทั่วไปก็จะเกาะอยู่กระจกไม่ตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างนะครับ เราเราจะเอื้อมไปกดก็ไกลมากครับ จะกดกันไม่ถึงนะครับ ครับ ก็เวลากดออกก็ ถอดออกครับผม แล้วก็ถอดออกแล้วนะครับ นะครับ ซีดีถามว่ายังใช้งานได้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็จะก็กดออกนะครับ ปกตินะครับ ไม่มีปัญหากับช่อง ซีดีอะไรทั้งสิ้น